Half ที่ห้ากับ Pattaya Marathon เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานกันเรียบร้อยแล้ว Terminal Twenty One นะคะ ลมแรงมากทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าบล็อกกันแล้วนะคะ ของกินรอเราอยู่นะคะ ถ้าเราไม่เข้าเส้นเราก็จะไม่ได้กินอ่ะ ผมมัดมาดูทุกคน โอ้ยหลุดหมดแล้ว บล็อกเอเขาปล่อยตัวกันแล้วนะคะ ของใครเดี๋ยวเรากำลังจะปล่อยแล้ว กำลังจะปล่อยตัวกันแล้ว ปล่อยตัวแล้วนะ ไปกัน ลมแรงมากทุกคนเหมือนต้องวิ่งไปจับอีกไป มันจะหลุดอ่ะ หนึ่งกิโล สองกิโลแล้ว สามกิโล สี่กิโล ห้ากิโล เจอเนินแรกแล้วค่ะ หกกิโล ตามสองสองศูนย์ท่านนะคะ คนลาดลีแต่มาเจอกัน Pattaya นะคะ เจ็ดกิโล แปดกิโลนะ เริ่มเจียว เก้ากิโลแล้ว
เก้าโล
สิบกิโล
หกสี่ ศูนย์
เอ็ดกิโล ชั่วโมงสิบ โอ้โห ขนม โอ้
เฮ้ยของกินเฮ้ย
มีลูกชุบ
กรุ๊ป เหมือนกัน
ปีใหม่เหรอ วิ่งกินไอติม ไปค่ะ สิบสามกิโลแล้ว ไปกันต่อ สิบสี่กิโล กำลังจะเจอเนินข้างหน้านะคะ สิบหกกิโลแล้ว ว้าวทุกคน มีลูกชุบด้วย ไปกันทุกคน สามโลสุดท้าย สิบเก้ากิโลแล้วค่ะ ยี่สิบกิโล เนินสุดท้ายทุกคน ไป ห้าร้อยเมตรสุดท้ายทุกคน
จะไปดื่มน้ำมันมวยนะครับ อันนั้นไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ที่ผมบอกว่าดีในปีนี้เราได้อยู่สังเกตการณ์บนเวที ครับผม เราจะได้เห็น
เราได้เหรียญมาแล้วนะคะทุกคน ที่แล้วเจอกันงานอามิโนค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผมก็จะ
น้องเก่งมาก
ฝากประชาชนนะฮะ
จบไปแล้วนะคะกับ half ที่ ห้า ของทรายกับ Pattaya Marathon นะคะ ได้ New พี บี นะคะ เร็วขึ้น สาม นาทีนะคะ chip time สอง ชั่วโมง สิบหก นาทีนะคะ ถ้าเป็น gun time สอง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ New พี บี สนามนี้นะคะ แต่ว่าแบบเอออากาศดีด้วยอะมีลมพัดตลอด เจอเนิน แต่ก็ช่วงลงเนินเราก็เร่ง speed ได้นะคะ half ที่ ห้า ของทรายกับ New พี บี ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้านะ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนนะครับที่จะเดินออกตรงมา